กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม
บาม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 
ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับการฟาร์ม damage ด้วยเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือหนวดขาวนั่นเองนะครับผมก็สำหรับหนวดขาวตัวนี้นะครับก็จะเป็นหนวดขาวที่ได้จาก Star Pass ขั้นที่หนึ่งร้อยนะครับผมนี่นะครับผมตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็เอามาใส่เลยฮะปั๊บตัวนี้นั่นเองนะครับผม White Stache
บาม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 
หนวดขาวนั่นแหละฮะก็สำหรับหนวดขาวนะครับผมก็ทำเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม damage ตอนวางก็ ห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เลยนะฮะระยะห้าสิบความเร็วโจมตีนะครับทุกหกวินะครับผมสำหรับการเริ่มต้นนะจ๊ะปะเราใส่เข้าไปเลยครับสำหรับวันนี้เราก็จะใส่เป็นออฟระยะนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นความเท่าเทียมนะครับเราก็จะเอาโทโดโรกิไปด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนโทโดเราขอเอาอ่าตัวที่สองนะครับเราจะ buff ระยะไปให้เขาด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าเอ็ดเวิร์ดนิวเกตของเราเนี่ยเมื่ออัพตันแล้วเนี่ยมีระยะอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับบวกออฟระยะไปอีกประมาณสิบห้าก็จะมีประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเอา buff ระยะไปด้วยนะฮะจะได้แบ่งตีไกลๆหน่อยนะครับผม มา ตัวที่สามนะครับผมก็จะใส่เป็นโทโดเหมือนเดิมครับเพื่อความเท่าเทียมของทุกเซตนะฮะเราก็เลยต้องใส่โทโดโรกิไปด้วยนะครับผมก็เซตวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหนวดขาวเมอรินแล้วก็โทโดโรกิหนวดดำเออร์วินสปีดวากอนนะครับผมก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ ไปกันเลยครับผม ยังยังไม่ไปอีก โอเคตอนนี้เราเข้ามาถึงในเกมแล้วนะครับผมโอ้อีเวนต์ผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะเออมาถึงเราก็วางเจ้าสปีดวากอนเหมือนเช่นเคยครับผม เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา ก็คงอุ๊ยเดี๋ยวนะโอ้ ดูเวลาผมเดินผมกระโดดผมหันเด็ มันมีเอฟเฟกต์ตรงปลายหอกด้วยฮะเห็นไหมทุกคนเท่ดีนะไปเปิดความเร็วคูณสองครับสำหรับหนวดขาวนี่ค่าวางก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับผมอัปเกรดขั้นแรกใช้เก้าร้อยนะครับขั้นที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ มีเปลี่ยนท่าด้วย อ้าวลืมเปิดเอฟเฟกต์โอ้ เอฟเฟกต์อลังการใช้ได้เลยนะ อืมเป็นการใช้ง้าวนะฮะ ฟาดเข้าไป ไม่รู้จะเรียกง้าวเรียกทวนเรียกหอกก็นั่นแหละครับอาวุธมันนั่นแหละฟาดเข้าไปเอ๊ะแต่เหมือนว่า เขาลืมใส่เสียงเอฟเฟกต์หรือเปล่าผมไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์เลยนะ dev น่าจะลืมใส่ sound effect มานะฮะ เงียบกริบเลย เอฟเฟกต์อย่างอลังการแต่ไม่มีเสียงอะไรเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ให้ความรู้สึกแปลกๆอะนะ คือแบบดูดิเอฟเฟกต์แบบโคตรบึ้มบั้มอะ แต่ไม่มีเสียง โอเคผมฟาร์มตังเสร็จละในตอนนี้ก็อืม มีตังเหลือนิดหน่อย อัพหนวดขาวเป็นขั้น Full เอ โอ อี เลยแล้วกันจะได้ดูท่าใหม่ ปั๊บ สี่พันห้า สี่พันห้าอีกทีนึง ห้าพันสอง ปั๊บ หนึ่งแสนปั๊บ เฮ้ย บึ้ม หูยน้ำแตกกระจาย
บาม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 
อืม skill มันก็แบบ มันดูดีนะ มันทำ skill มาดูดีนะ เดี๋ยวเราลองทดสอบ buff ระยะหน่อยดิ งานยาวแล้ว ผมไม่รู้จะวาง buff ระยะไว้ตรงไหน สองตัว อ่ะ โอเค buff ดิ ปั๊บ โอ้ พอ buff ระยะเท่านั้นแหละ Full เอ โอ อี เกือบทั้ง map โคตรตึง
บาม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 
ก็เดี๋ยวเราค่อยตัดภาพไปอีกทีนึงตอนระวางหนวดดำแล้วกันนะ พอดีตอนคลิปไหนสักคลิปนึงแหละ คลิปอาจารย์ไกลมั้ง ผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาถามผมว่าเออพี่ครับ สอนวางหนวดดำแบบพี่หน่อยครับมา เดี๋ยวในคลิปเนี้ย เดี๋ยวจะ ไปทีละ step เลยแล้วกันนะสำหรับการวางหนวดดำเดี๋ยวเรา skip ไปตอน นั้นเลยก็แล้วกันเนาะไปครับผม โอ้ ทำไมมาโผล่ตอนนี้วะเนี่ย อ๋อ ตังเยอะตังเยอะ มันให้เรามาอัพไอ้หนวดขาวก่อน โอเคโอเค ผมอัพหนวดขาวก่อนก็ได้ครับ ผมว่าจะข้ามเวลาไปสัก wave เจ็ดสิบแปดสิบ อ่า อัพไปปั๊บปั๊บเฮ้ยท่าต่อไป ขั้นต่อไปห้าแสนห้าเปลี่ยนท่าปั๊บ ขั้นต่อไปเปลี่ยนอีกท่าหนึ่งเหรอ อ๋อไม่ได้เปลี่ยนอีกท่าหนึ่งได้ท่ามาเพิ่ม โอ้ เฮ้ยท่านี้ใช้ได้แล้วเนี่ย เท่เหมือนกันแต่เสียดายไม่เป็น Full เอ โอ อี เอาเรื่องจัด ไหนลองใช้ดิ พอใช้ปุ๊บจะมีสึนามิออกมาสามลูก ลูกละ โอ้ ลูกหนึ่งเท่ากับ damage มันเลยใช่ไหม เฮ้ยทำไมเยอะกว่า damage วะ damage กูมีห้าล้าน แต่สึนามิมีห้าล้านแปด เออ ก็แปลกดี ใช้ได้ใช้ได้ อู้ cooldown เร็วด้วยนะทุกคน อืม เยี่ยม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 ครับผม ไปเดี๋ยวเราทำ skip ไปตอนที่จะวางหนวดดำกันเลยครับผม โอเค ใน wave นี้แหละ เราจะมาเริ่มวางหนวดดำกัน เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์ก่อนจะได้เห็นกันชัดๆ ตัวแรกก็ตรงนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับ ให้ตั้งเป็นอ่าล่าสุดนะครับ หรือ last นะครับผม อัพรันเลยฮะ ตัวที่สอง ก็เป็นตัวนี้ปั๊บตั้งเป็น last เหมือนกัน ก็สำหรับผมผมก็จะวางตัวที่มันแบบตั้ง last ก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็วางประมาณให้มัน เอียงเอียงมานิดนึง อ่า แล้วก็ last ตัวนี้จริงๆก็ต้องเอียงเอียงด้วยนะ อ่ะถ่ายวางใหม่ให้ดูเลย ให้มันเอียงเอียงเข้ามานิดนึง ก็ตั้ง last แล้วก็ ตัวนี้ลาดเหมือนกัน มาจากนั้นมาวางตัวที่เราจะตั้งเป็น first ฮะ จุดนี้ก่อนจุดแรก ตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องไปปรับอะไรตรงนี้นะ ให้มันตีตัวแรกนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบหันหลังมาตีทางนี้ แล้วก็ ตรงตรงนี้ครับ จริงๆเนี่ยไอ้มุมเนี้ยเราจะตั้งตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะตั้งตรงนี้ก็ได้ ได้สองที่เลยแล้วแต่เราเลยฮะ แต่ผมผมจะตั้งตรงนี้แล้วกัน มันจะได้แบบว่าหนวดดำเซ็ตหยอ ไปเราตั้งตรงนี้แล้วเรากราฟให้ตันเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นตีครั้งแรกนะครับผมก็คือไม่ต้องปรับอะไรตรงนี้นะ สองตัวไม่ต้องปรับ ตัวที่สามครับ ก็เป็นตรงนี้ฮะ เล็งดีๆหน่อยนะ ก็ประมาณน่าจะประมาณแถวๆนี้แหละ คือปกติเราจะตั้งเป็นอิจิโกะใช่ไหมอันนี้เป็นหนวดดำไง ระยะมันไม่เท่ากันก็ เนี่ยก็ให้มันประมาณเนี้ย ให้มันแบบครอบหัวหนวดดำตัวนี้ฮะ ยิงสามารถเกินออกไปได้อีกนะ อาจจะแบบว่าสักประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวขายวางให้ดูใหม่ ขยับเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ สักประมาณอย่างนี้ก็ได้ อ่าเนี่ย ให้มันครอบหนวดดำทั้งตัวไปเลย ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็จะมีหนวดดำทั้งหมดสอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดตัวแล้ว ตัวที่แปดเนี่ยเราสามารถเลือกจะตั้งตรงนี้ก็ได้ อ่า ต้องเข้ามาประมาณนี้ ให้ตั้งเป็นล่าสุดนะครับ หรือลาสนะครับ แล้วก็เดี๋ยว สักเวฟท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะขายสักตัวหนึ่งอาจจะเป็นอ่า อาจจะเป็นตัวนี้ อาจจะเป็นตัวนี้เนี่ย ขายมาก็มาวางแถวนี้ก็ได้นะครับ ก็ตั้งเป็น ตั้งเป็น first ไว้นั่นแหละ อะไรประมาณนี้หรือจะเอามาตั้งตรงนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ตามสถานการณ์เกมอ่ะ เราก็ปรับไป คืออย่างเงี้ยผมตั้งไว้แล้วผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยแล้วก็ได้ครับ ก็ตั้งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะ ตั้งตั้งไปเถอะ ขอให้มันแบบตีโดนอ่ะ แค่นั้นแหละ โอเค มา มาถึงหนวดขาวของเรากันดีกว่า เราจะเริ่มวางหนวดขาวแล้ว เนื่องจากว่าตังผมมันโคตรจะเยอะ วางไปเลย เดี๋ยวเราวางให้หมดแปดตัวเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจับได้กี่ตัวนะ โอเค หนวดขาวแปดตัว พร้อมทำงาน
บาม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 
อ่า ตันสองตัวแล้ว ตันสามตัวแล้ว ตัวที่สี่มา โอ้ย สี่ตัว เรียบร้อย ตันห้าตัว ตัวที่หกยังไม่ตัน ตันไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนวดขาวตัวหนึ่งเนี่ยใช้ตังประมาณสองล้านหกนะครับผม ประมาณสองล้านหกแสนอ่าสี่หมื่นหกพัน ห้าร้อยเดี๋ยวเรากลับมาเปิดเอฟเฟกต์กันเหมือนเดิมครับผม เอาสักต่ำละกันจะได้ไม่เยอะเกินไปโอเคเราได้หนวดขาวตัวที่หกตันแล้วครับผม เหลือแค่สองตัวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมมา ไปไล่วางโทโดโลกิให้มันครบก่อนเราวางตรงตรงนี้ไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ สองตัวโอเคเหลือตัวที่สามกับตัวที่สี่แค่นั้นก็ นี่ฮะวางเข้าไป อัพตันเลย ตัวที่สี่ก็วางแถวๆนี้แหละวางวางไปเลยครับ เดี๋ยวสัก wave อ่า wave ไหนดีอะ wave แปดสิบแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยเริ่ม buff แล้วกันเนาะ เอาผมอัพหมดทุกตัวเลยแล้วกันโทโดเนี่ยเพราะว่ายังไงตังมันก็พออยู่แล้วสำหรับโทโดไม่กี่บาท ระดับเจ้าของบ่อน้ำมันอย่างผมอะอัพแค่เนี้ยขนหน้าแข้งมันไม่ร่วงหรอก
บาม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 
โอเคโทโดผมตันหมดแล้วนะ เรียบร้อย นี่ก็เหลือหนวดขาวอีกสองตัวแค่นั้น ไอตอนนี้ก็อืมไหนลอง buff ระยะหน่อยดิ มับ โอ้
บาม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 
โหหนวดขาวโคตรไกลโอเคตอนนี้ wave แปดสิบแล้วปะเดี๋ยวผมเริ่ม buff เลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆขอกด skill เล่นซะหน่อยแล้วกันนะ กดมันทุกตัวเลยฮะคือ skill มัน cooldown ไวนะเนี่ยมันจะมาอีกอะ อาจจะไม่ไวเท่า buff แต่ก็คือ ก็ถือว่าไวอะ buff ครับผม ไปกดไปเรื่อยๆสั่งถ้าเวลากดตอน buff โอ้โหเลือดสิบเจ็ดล้าน
บาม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 
เป็นไงล่ะซึนามิเราเลือดสิบเจ็ดล้านอย่างตึงโอเคเหลือหนวดขาวตัวสุดท้ายอีกแค่ตัวเดียวก็จะตันหมดแล้ว โอ้ยโอ้โหน้ำทะเลเต็ม map ครับผมน้ำกระจายอ่ะผมบอกเลยโอ้ยน้ำกระจายพื้นก็แตก รวมกันเป็นน้ำแตกพื้นกระจายเฮ้ย
บาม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 
อันนี้เราต้องคอยกดเรื่อยๆเลยนะกดเรื่อยๆเท่าที่จะกดได้เลยนะครับผมเจ้า skill เนี่ย เจ้า skill สึนามิเนี่ยครับผม คือแบบกดเรื่อยๆเลย กดมันเรื่อยๆมันใช้ได้เรื่อยๆอยู่ละแล้วก็ เดี๋ยว buff ระยะด้วยอู้ อุ้ย โคตรตึงตอนนี้ damage ไปห้าสิบ บี แล้วอะโอ้โห ตึงจริง ของจริงว่ะ ไปสึนามิไป เดี๋ยวเดี๋ยว buff ก่อน buff หมดโอ้โอ้โอ้สึนามิมาโอ้ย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  โอ้สึนามิมาแล้วอุ้ยเจ็ดสิบ บี แล้วทุกคน เย็ดแค่โคตรตึง สึนามิแม่งโคตรตึงมายังสึนามิมายัง ใกล้ละใกล้ละสึนามิผมใกล้มาอีกรอบหนึ่งละ กดไป กดไปต้องดูดีๆนะกดตอนมี buff นะอ่ะ buff หมด buff ก่อน อันนี้ผมเล่นแบบ speed คูณสองด้วยนะครับผม คือแบบมือมันต้องไวนะ นี่แหละมันจะได้กดมันๆหน่อย กดไปเลยกดไปเลย เอา buff หมดอีกเหรอ buff สองอย่างแถมกดสึนามิด้วยนิ้วมันก็จะหงิกๆหน่อยนะทุกคนนะอุ้ยแปดสิบ บีแล้วโคตรตึง โอ้ยเฮ้ยมีตัวหลุดไปตัวหนึ่งโอ้โห เฮ้ย นี่หนวดขาวมันตึงจริงว่ะแต่ผมพลาดอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์แล้วผมไม่เห็นตัวหลุดผมเชื่อเลยถ้าเกิดผมเห็นว่ามันมีตัวหลุดแล้วผมไปจัดการ slow ตัวหลุดเนี่ยผมเชื่อว่า มีสิทธิ์ร้อย บีนะครับผมสำหรับหนวดขาวค่อนข้างตึงเลยนะเอาจริงตึงจริง ไม่คิดว่าจะตึงขนาดนี้ด้วยแต่มันตึงจริงว่ะไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้ขนาดเนี้ยเออขนาดแบบมีตัวหลุดไปบ้านแตกก่อนเวลาอันควรนะครับแม่งยังได้ตั้งขนาดเนี้ยทุกคนเกือบเก้าสิบ บี อ่ะ คือถ้าบ้านไม่แตกก่อนถ้าแบบผมไปจัดการตัวหลุดก่อนนะผมเชื่อว่าร้อย บี แน่นอนโหตัวมันตึงจริงว่ะผมขอคารวะครับ
บาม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 
โอเคเป็นไงครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะจ๊ะ แต่สำหรับใครที่ดูกันมานานแล้วแม่งไม่กดติดตามสักทีนะ คุณรู้ใช่ไหมว่าจะเป็นยังไง <laughs> โอเคหากใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือใครอยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรอยากให้ฟาร์ม damage ด้วยตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ คอมเมนต์ไหนถ้าคนบวกเยอะหรือตัวไหนถ้าคนพูดถึงเยอะผมก็จะเอามาพิจารณาแล้วก็มาลองทำนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้มันก็อาจจะไวนิดนึงอะนะไม่รู้ไม่รู้ว่าตัดมามันจะจบกี่นาทีนะแต่ตอนผมอัดนี่คือแบบมันเร็วมากเลยมันจบเร็วมากอะ <laughs> เพราะด้วยความที่ผมเปิดคูณสองตลอดนะเออความรู้สึกมันก็เลยไม่เหมือนสมัยก่อนนะฮะ เออสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไม่รู้พูดรอบที่เท่าไหร่แล้วแต่ก็ลาไปก่อนฮะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามกันนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะใต้คลิปนะบ๊ายบายครับผม